สวัสดีครับผมพี่น้อง เปิดคลิปนี้อยู่หลุมครับผม หาปลา
แม่มล้มติดล้มติดเฮ็ดนี่
ตึงแห
เรียกตัวเวอร์เลยนี่
ตึงแหปลาอยู่หลุม หาปลาใส่งาน เตรียมงานบวชครับผมพี่น้อง บวชวันเสาร์ วันเสาร์ที่8นี่ครับผม งานบวช พาพี่น้องเพิ่นมา ตึงแหอยู่ในหลุมครับผม เอาให้ชาวบ้านกินผู้เพิ่นมากางเต็นท์ซอยครับผม นี่ ไปหลุมน้ำบ่หลายหรอกครับผม ติดตามชมน้ำกันเลยครับ ปลาคอใหญ่หลายเลยครับผมน้องนี่ แต่ปลาตัวใหญ่ครับผมปลาเพิ่นบ่ค่อยได้หากิน อยู่นี่ปลาคอมักไว้อยู่นี่ครับผม อยู่ในจุดนี้ ปลาคอใหญ่ตัวละโลกว่านี่ ได้มา4-5 ตัวแล้วครับ เห็นไป แต่บับปลานิ่นนี่หลายคัก <laughs> ยุ่นปลา เพิ่นย่านน้ำมันติ ปลาคาติ
เงือบมันขาดไป
มันบ่ไปไกลดอกมันอยู่หั่นล่ะซั่นน่ะ ปลานิ่นปลาขาด ขึ้นอีกแล้วครับผมทั้งพุ่น
เอาผิดคนนี้ตัวนั้นละ
มาเบิ่งแหเอ็นครับ แหเอ็น แหบ่ได้งุ่มนี่ครับผมห้าวอย่างเดียว ปลาตะเพียนตัวซ้ำนี่แหละครับลาย ปลาตะเพียน กำลังปิ้งแซ่บซ้ำนี่ปิ้งเบ็ดเบิด เบิดเก็ดมันเลย
กินฮอตเก็ตบ่กินฮอตเก็ตบ่เดี๋ยวนี้
เอาเกลือท่านะก็เอิ้นอิหยังเผาบ่ มันแซ่บเด้ นี่ ปลาตะเพียนครับผม ปลาในปลาโอปลาในบ่มีปลาข้อก็ตายหลายตัวแล้วครับผม ใกล้จะเต็มแล้ว ตะเพียนมีตัวงาม ตัวน้อยมันก็ปล่อยตัว กลางมันยังอันนั้นอยู่เอาตัวใหญ่กลางบ่ค่าคอ เอาบางนี้ลงไปอีกนี่ลงไปที่นี่ มันขึ้นมาหยังนี่ ลงไปจับปลาเร็ว ไปจับปลาแม่ผุนแม่ มันน่ะบ่ยอมขึ้นเลย ลุยอย่างเดียวเลยนะ
ยิ่งเดียวอ่อน
<laughs> เนี่ยให้มันอยู่น้ำเดี๋ยวขึ้นโค้งมันจะไปไล่ไกล
รถจนวิ่น
ขึ้นไปบ่คอใหญ่ตัวนี้ หมดน้ำเลยมันอยู่ในขี้ตมละ ลงไปหมดน้ำมันเลย
โอ้มันลึกไง
หมุนน้ำมันเลย มันจะไปหอดใส่ นำดินหนีติ
แง่เรามันดิ แง่เรามันดิเงื้องกัน
แม่นบ่เฮาเหยียบมันอันนั้นติ
แม่น
โอ้มันเป็นหนังหมู แหมันสิเด้งขึ้น
ได้ไปเดี๋ยวนี้นั่นแหละ บอกแล้ว
บ่ออกได้ที่นี่
มันบ่ยอมขึ้นมาเด้มันยอมตายเด้ ปลานี่มันโสตุยไปเลยว่าซั่นเถาะบ่ยอมขึ้นมา หนีตายเกิน
โอ้ย
ปลาเด้อครับผม
แต่แหก็ลงบ่หอดเนาะผมเลิกไหล
มันก็มาแกนแต่หมองน้ำลึกๆนี่เนาะทางผุนก็บ่ไป
โอ้บ่ได้ บ่ได้กินหรอก
แม่นมันก็สิเย็นน้ำเนาะ
กินก็มาเอาตัวบ่เอาไล่บ่ถึงหรอก เลิกแฮะ
เดี๋ยวจักน้อยใจมันก็ขาดดอกมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาคาบตา
ไฟบึ้มขึ้นอีกแล้วล่ะ
โอ้ปุ๋ยบ้านเหียแม่ <laughs> คักคือแตกดีแท้ ยาวน้ำปลาบ่
ไปยัง
บ้านแหไปจับแหไว้
เนี่ยเดี๋ยว
ยามันออกนะเพิ่นดึงแหไว้พร้อม ปะนินตัว
10 โลอยู่นี่
ไปคืนพอแล้วพอแล้ว กินวัดไหลเนาะ
เว้ยมันว่าตะลุ
ไอ้น้ำตะกูนี่เดี๋ยวที่ทางควายได้บ้าน
มันมีปูนอยู่ ปูน เอามาปล่อย
ตัวนี้เห็นว่ากระไร
โอ้ยบ่ทันได้พอกินดอก
พอกินทางไหนมาบ่งเนี่ยมาหยัง
เอาอีกจัก10 นาทีก็ได้10 15 นาทีเนี่ย
ออกดี
นี่เนี่ย
ก็ยังนะ
หาเงินบ่ได้ดอก กินรถได้หลายแม่มาเบิ่งสิม่วน
มาไงบอสติ
ไปหลายบ่ปลา หลายบ่
ปลาตรงงามอยู่ครับผมน้ำก็สิแห้งแล้ว
ออกที่ดีล่ะ
ตัวใหญ่ก็มีเด้อครับผม
อันนี้ดิ
ปลาน้องบ้านน้องบ่นี่ปลานี่ดิ
ปลาคอบ่
ตัวบางงี้มัน
โอ้ยเอาให้มันได้เอามันได้มันอยู่ในหันละ
ปลาตัวนี้มันเคยออกแหประจำ ตลาด
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งสมหนามันเป็นหยังคือเก่งแท้มันไปเรียนวิทยายุทธมาแต่ไส มันเป็นตะลิงแท้
จริงๆยังไม่ออกก็
โอ้
ตามคนมันก็ตามออก โอ้ย
มันจะอยู่น้ำฟังบัดนี้
กับข้อแหลมนี่วะ
หาปลาใส่งานบวชครับผมพี่น้องเอาปลาอยู่ในหลุมเจ้าของ
มันนั่นโอ้เน็ตพอทันมัน
ครับ
แหลมมากเลยพ่อบ้าน
ปลาบ่ได้หากิน
เบิ่งเนี่ยมันเป็นสลิงกันมากจริง
บ่
ออกซะเนาะ
แค่ตลาด มันจอดได้หลาย เอาว่าไปหากินเงิน
ปลาน้อยหลายพุ่นนะปลาน้อย
มันหอยอยู่นี่บ่ได้ดอกปลาคอคาดหาแล้ว
นี่ตัวนึงมันขึ้นอยู่นี่
ต้มเลือก
ยอมแพ้มันติ ยอมแพ้มันเลยบ่
โอ้ยเอาแหขึ้นเนาะเหยียบ
โอ้ยว่าสิเบิ่งตัวใหญ่บ่เห็นตัวนี้
ขึ้นลงไปอีกแล้ว
หายากคือว่าตัวนี้ถ้าว่ามันบ่ซัดมันได้ดิ
ปกติปลาตัวใหญ่มันสิหาง่าย
เขาผ่าน
มันเตะแหเนาะ มันตัวใหญ่คือว่าแล้ววะ
เก็บปลา
เอาไม้ไป
กินเนี่ยเก็บปลา
เดี๋ยวกลัว
มันตัวใหญ่หลายมันก็จะมาไล่กินปลาน้อยซุมนี้แล้วเบิด ปลาสลิดก็สิตายย้อนมันแหล้ว เหยื่อมันเนาะ
เอามาต่อโปรตีนนี่ เอามาเดียว
เดี๋ยวก็ได้เดียวไป
ว้ายเอากินดินี่เรา
เดียวไปเพิ่นก็ได้
ปลาหน่อยตัวนี้ธรรมดาดิ บักเขียวกินดิ
ซื้อไว้กินตัวที่
มันลมมันเหรอ แอบปิ่นกัน
มันอยู่ในฝั่งพี่
เหี้ยเนี่ยเหี้ยปลาคอใหญ่
นี่ละ ซ้ำนี่ละ
ออกก้อนสีดอกว่างั้นมันเป็นลิงแห้งโพด
ขันกว้างหลายมันก็หานานเห็นเนาะ ไล่มันเข้าในฝั่งแล้ว มันอยู่ในฝั่งนี่ละ
เรื่องข้างหลังโพดหัวมันสั้นนี่ มันมาทางนี้แหละ
ตัวใหญ่มันฉลาดตัว มันจะเข้าฝั่งตัว
ต้องไปอย่างเรียนหรอก
ตัวเป็นโลนี่หลายอยู่
เดี๋ยวขึ้นมา
แต่นั้นถมดินอีกแล้ว
คนมาดิ ข้ามคนออกมา
เอาไปหาดีไม่ใช่นี่ลงน้ำเลย แหหายครับแบบนี้
ทางปุ่น นั่งให้กำลังใจ
เว้ยเว้ย ขึ้นมา เอาแห ไอ้แหบาดนี่ ฮะ เอาแห แหบาดนี่ แหนี่
เว้ย
เอาอีกละ แหได้อีนี่
อันปลาคอ ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ขาวดอกบ่จัก
ยืมไม่ได้นี่ก็ใส่ มันบ่มีตัวยังไม่ยืมมาอีก
ปลาหมุดตม
บ่ฮอด
เป็นไงลูกพี่ เป็นไง
เอาก้อน
ได้วะอง
สตัวละเฮีย
แหพื้นนี่บ่ แหน้อยแหปลาคอใหญ่ติ
เห็นปลาข้ออะไรอยู่
ไปบ้านเปื้อฟัง
เห็นปลาข้ออะไรอยู่
น้ำตื้นๆเลยครับผมพี่น้องเป็นหลุมแต่อยู่หม่องนี้ อยู่นี่สิเพียงข้อเนี่ยครับแต่ว่าขี้ตม
เอาแห่กันได้แห่นี่
นี่ฮะต้นตาตัวก้อยมกนี่ตัวเท่าตีไหน โอ้ยปลามันกันนี้นี่มันเนี่ย
ความหมดแล้วมันจะปากคอหน่อยเดี๋ยวมัน
โอ้ยมันลึกขึ้นนี่
เนี่ยใส่
โอ้ย
วันไปแล้วมันสัก
ฮะ
เหี้ยขาดบ่ที เหี้ยขาดบ่
น้ำมือถือตีน
แม่นบ่เนาะ
ออกแล้วบ่จักกะติ
บอกว่า
เสเนี่ย
คันเหี้ยบ่ขาดมันเห็นแล้วได้ป่านี่
อ๋อลูกเหยียบแหม
ใช่ล่ะ
เฮ้ยขึ้นลูกเหยียบ
ปาดเอาตีนจิกลงไปจะค่อยเห็น
เลี้ยงปลาจิ ปลาควายนี่
มันมุดอยู่หัน
เหยียบปูนะ
อ๋อเอามาเบิ่งเอามาเบิ่งมันเป็นหยังคือสิเก่งแท้ปลาตัวนี้
เห็นบ่
มุดละบาดบ่เห็นจังได๋ก็เพิ่นได้มุด แต่เขาคันบ่เห็นบ่มุดง่ายๆเด้อ
หนามาเบิ่งก่อนนะ มันใหญ่ส่ำใด
ขาดซีนมึงอยู่
นี่ไหน
มันคาบติ
ยังหีแหลก
เอ้า ม่วน
เอาละบาด
เห็นว่า
ว่าละตัวเพิ่นได้มุดตัวออกไปฟังก็ทำนี่ละครับตัวอยู่นี่
แต่ว่าคนละตัวแม่นบ่ ตัวนี้ก็โลกว่าพุ่นนี่ กว่าอยู่นี่ โลกว่า
ไปตีนจิกลงไปยังเห็น ยังไปถือกหลัง
มันสิมุดหนียังว่ามันโสตุยเลยเนี่ย ปลาคอใหญ่เท่านั้นเลยครับผมนี่ ปลาคอใหญ่รุ่นเดียวกันเลยครับ
เหียหน่อยบ่ออกได้ที่ตัว ออกเหียหน่อยที่ฟัง
จะมุดเบิ่งดู
มันก็ใจยาวอยู่เนาะ บ่ยอมขึ้นมาเลย มุดขี้ตม
ยังมึงผู้สูง กูฮือกูคนนี้กูขี้ตมเท่าแล้ว
เนี่ยตัวนึงนี่ นี่ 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 ไผบึ้มๆอยู่นี่
เออพูดจากกูว่าแล้ว
บ่ได้นี่
ขาดหักหมด อยู่นี่ใส่เบ็ดปูนี่
บรรยากาศยามแลงก็ไปอีกแบบหนึ่งครับผม แห้งแล้งไปเบิดครับ
เอาดึงไป
เดี๋ยวผมปลาคอใหญ่ครับ
ไปใส่ เห็นไหม
น้ำออกวะเดี๋ยวออก
มารถออกไปเลยเดี๋ยวรถออกมาใส่ปลา ใส่กับถอยเข้ามาแม่
ปลาสลิด โอ้ปลาตัวน้อยๆก็ขึ้นมา
ไปเลยไปรถ เอาไปขายเอาไปขายรถ ไม่ได้ไปเลย
ยังปลาคอใหญ่ครับผม หาโต
ก็ได้ซื้อเบียร์นะดิ
เบียร์นี่
ปลาคอใหญ่5 ตัว
พวกปลานิ่นแม่ปล่อยหน่อยๆเอาไปอย่าง นี่แม่มันไม่ยังกินนี่นี่แม่ พี่บุญ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
นี่อันตัวน้อยไปยินตัวน้อยเออ แม่นั่น
ตัวน้อยปล่อยเลย
ไม่ยังกินนี่ไปนิดหน่อยเอง
ครับผมปลาคอใหญ่ให้หาโตครับ ว่ามันรุ่นเดียวกันนี่เนาะนี่เนาะ3 ตัวนี่เนาะ ปลาบูใหญ่ตัวหนึ่ง
ยัง ยังเอา ยังยังบัดปลา
ปลานิ่นตัวนั้นก็ใหญ่เติบยุ่น2 โลกว่าอยู่ครับ
เอาขึ้นมาแห่ขึ้นมา
สองขึ้นอยู่ครับผม
ขาหามือคนดีๆเว้ยดึงเงิน
ไอ้เพื่อนคุยเป็นพวกกิน
ว่าจังว่าไรจังว่าไรบัดจังดึงเลยบัด
ปลาพอกินนะครับผมมัน ดึงเอาเลยตี
เออ
โอ้
กูขา
บ่ได้เกี่ยว
ไม่เนี่ยกูดิ
เกี่ยว
ปลาหาลีแล้วครับผมปลาเขาฟังนะเอาไผ่มีแหบ่อยู่นี่ไผ่บุ่มๆนี่ ปลาหมุน ปลาหมุนน้ำฟังแล้ว
โอ้ยเหยียบปวด
เอาเมื่อกี้ไม่ได้ปลาเยอะมาสัตว์ ว่า
เหยียบไล่ปลาเนาะ
เหยียบไปทั้งหาไม่เห็นปลา
เหยียบไล่หาปลาไหม
นี่ปลาที่เดิน
การห้ามบ่เหยียบนี่ไล่บ่จนแล้ว
อุ้ยไม่หันเลยไม่หัน
เงามันไผ่อยู่นี่
หันอยู่เลยปลาคอที่นี่โคตรแล้ว หันอยู่เลยไหมว่าง่ายนี่ก็ได้
เอาแหเอาแหเอาแหมาใส่
เอารถนี่ยังก็ไปจอดไกลเลยพี่นี่ โอ้ยมาว่าจะมาใส่ป่าบอกโอ้ย
เหยียบโพดเหยียบโพดเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เสี้ยนแหมาผู้หนึง
สีบ่คือมัววะนี่ ฮะ สีบ่คือมัววะนี่
ปลาในท้องบ่
ปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยเจ้าของเป็นปล่อยว่างั้น
ไม่มันคนละคนนะ
โอ้ย เพิ่นว่ามันมี
โอ้นั่นปลาคอใหญ่ขึ้นปลาคอใหญ่ขึ้นนั่นน่ะ
อาจจะย่ำของไฟมันจะเสียไปกระดอง
เห็นหน้ามันจำได้เนาะ โอ้ยปูมาวันนี้เว้ย
ปลาคอใหญ่ปูปลาคอใหญ่
ไป สลิด
น้ำพออาบ ดีๆ นี่ อากาศร้อนๆ ครับผมพี่น้อง ลงเล่นน้ำ
เอามาเอา
แบกขึ้นมาเลย แบกขึ้นมาเลย อุ้มขึ้นมาเลย
จับจอม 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 สั้นสั้นสั้นหลัก
จับดีๆ เด้อ อย่ากิ้งลงหั้นเด้นั่นน่ะ ท่วมหัวเพิ่นเด้น่ะ
วางได้กว่าย่ามมีหมู่หลายไหม
หาที่หา
หาหม่องสาน
คันเฮาบ่ได้จอบมัน มันสิยุ่ยได้แห
ฝรั่งปลดยากกว่าได้
ได้ขยันมุน
แหซะกันเนี่ย
แค่ขาด
เบ็ดฝรั่ง เบ็ดฝรั่งขาดค่า ติดแหนี่ไหม
ปลาค่อตัวใหญ่หลายอยู่ ปลาค่อตัวใหญ่
เด้แหข่อยอยู่ไส
นี่เนาะ
มันหมุนแฮงทีนี่
ลากเลย ลากเลยนั่นน่ะ
โอ้ ปลาสิบ่อนบักใหญ่ ปลาคอเต็ม
แม่น ตัวใหญ่ยังหลายตัวอยู่ ปลาค่อตัวใหญ่
อ๋อ แหเด้ เพิ่นเอาปลานี่ เพิ่นเอาปลาแล้วเพิ่นบ่เอาแหข่อยไม่ได้แบ่ง พอกันนี้ขึ้นมาได้ไง
บ่เปียกเจ้า
ปลานิล
หวานแล้วว่าเอาเว้ย
เปียก เปียก
ฮะ
ซอยเขาเจ้า หลายอยู่
ตาย กี่เดือนตายหมดที่บ้านครับวะ
<laughs>
ตายหมดเดือนเลยวะ มักไว้
ผู้ซอยก็ได้ บ่อยากขึ้นจากน้ำเลยเพิ่น
ผมก็ได้ไหม ฮะ ผมก็ได้ มักไว้ตัวถึง
คือว่าตัวซ้ำคุบเข้านี่บอกว่า
ไปเบิ่งเบียงกันก่อน
บ่หยัง
เฮีย มาเบิ่ง
มาเบิ่งนี่ตัวปลา
ปลาใหญ่
ใหญ่ยาวเลยเดี๋ยวนี้
โลกว่าอยู่แล้วนี่
ปลายาวอีกต่างหาก ปลา
มันไข่ ท้องไล่
ท้องนี้ ท้องไล่
ท้องไล่นี่ไข่นี่
เนาะ คือมันสิไข่
ไข่ ไข่นี่ท้องไล่
ไข่ เออ นั่นละ นั่นละ ไข่เลย
สุดยอดเลย
ตัวนั้นคือกันน่ะ
เอาไปกินที่บ้าน
ปลาไม่กินนะ
กูได้สี่ตัว
พอกินแล้วปลานี่ พอกินแล้ว
อย่าสี่สอง
เนี่ยน้อยๆ เจ้า
สองตัว แม่น
อ่ะ หามขึ้นรถ
มันบ่ทันมันอยู่ฝั่ง
ตัวนั้นแม่นตัวนั้น
ความสั่นว่าสิบริหารแต่นี่มันลงยากเลยอะ
เมียขังไว้มันจะตาย
เอาไปขังใส่โอ่งไว้มันจึงเย็น
อันนี้น้ำยาพอดี
คักเลยล่ะ น้ำยาขนมจีน นี่ไฟมันบึ้มๆ อยู่นี่ คืนแล้วครับผมบัดนี้ ปลาพอกินแล้วครับผม หาปูหาปลา
นี่กาไผ
เตรียมงานครับผม เตรียมงานบุญ บวชครับผม อุปสมบท
เบ็ดฝรั่ง เบ็ดฝรั่ง ขาดค่า
ปลาก็ได้สมควรอยู่ครับผมพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง ขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ